สวัสดีครับ ผมชื่อไทเกอร์ครับ ผมอยู่กับเจ้านายผมตั้งแต่เกิด สิบกว่าปีแล้วครับ ที่เจ้านายผมดูแลผมอย่างดี ทุกครั้งที่ผมทำอะไรให้เจ้านาย ตามที่เจ้านายสั่ง ผมจะได้ขนม ของเล่น โหเยอะมากเลย จากที่ผมอยู่กับเจ้านายมานาน เจ้านายจึงคิดเปิดร้านขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยง เพื่อให้ผมมีของกิน ของเล่นเยอะๆ นี่ร้านเจ้านายผมครับ ผมได้กินอาหารเยอะแยะเลยครับ <laughs> เจ้านายผมถ่ายผมไม่ทันครับ ผมกินหมดแล้ว ผมได้ปลอกคอสวยๆ เหมาะกับผม และเพื่อนๆของผมมากครับ สายจูง ถึงแม้ผมไม่ต้องใช้ แต่เจ้านายผม ใส่ใจ และคัดสรรของคุณภาพ เพื่อให้เหมาะกับเพื่อนๆผมทุกสายพันธุ์ครับ สายรัดอก ใส่สบาย มีให้เลือกหลายแบบ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ที่นอนนุ่ม ผมได้นอนที่นอนนุ่มๆ สบายต่อผิวของผมตลอดเลย เจ้านายผมอาบน้ำให้ผมอาทิตย์ละครั้งครับ โห แชมพูเยอะมากเลย หอมมากๆด้วย ทำให้ขนของผม สวยงาม ไม่คัน ไม่ร่วงครับ ผมสบายตัวมากเลยครับ แต่มันน่าเศร้า ตอนนี้ผมไม่อยู่แล้วครับ ถึงผมจะไม่อยู่แล้ว เจ้านายของผม จะส่งต่อความรัก ใส่ใจ สรรหาของดีๆมีคุณภาพ เพื่อให้เพื่อนๆของผม มีสุขภาพดีอยู่กับเจ้านายไปนานๆ เหมือนผมได้อย่างแน่นอนครับ ฝากร้านเจ้านายผมด้วยนะครับ เข้ามาที่ร้านแล้วจะได้ของครบทุกอย่าง สินค้ามีคุณภาพ ราคาถูก เหมาะกับเพื่อนๆของผมทุกสายพันธุ์ครับ ติดต่อเจ้านายของผมได้ที่ ร้านเลิฟลี่เพท ตลาดเวิลด์มาร์เก็ต เลียบคลองทวีวัฒนาครับ